ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากมี ไอ ดี เทพๆนะตัวดีๆนะ rank สูงๆ win rate สวยๆนะครับไว้เล่นนะครับผมในราคาเริ่มต้นห้าสิบบาทนะผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เลยนะครับผมเพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมนะผมรับประกันเลยนะฮะสำหรับใครที่แบบสนใจนะทักไปทางเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะท่านวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะก็พามาดูโหมด GM อีกแล้วนะครับผมรอบนี้ก็ไปเล่นเป็นตัวโลกนะครับผมนะฝั่งตรงข้ามก็เป็นยิปเน็ตนะครับผมนะฮะก็ <laughs> ยิปเน็ตนะอย่าประมาทนะครับผมนะอย่าลืมว่านี่คือโหมด GM นะผมมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆนะครับผมนะฮะเขาเลือกมาโอเคเฮ้ยมันมีอะไร มันยิงอะไรมันตัวก็ได้อย่างนั้นนะ โอ้ ยิงแล้วแบบ ลากเข้ามาหาใกล้ๆแล้วก็ยิงให้มันแรงๆอย่างนี้เหรอ เออ ดูดิเนี่ย ยิงเข้ามาเฮ้ยไปคิดได้มาเวทป่าไอ้สัตว์ โอ้ยโหเฮียอะไรน่ะ เฮ้ย กูยิงไม่เข้าเลยโหแล้วมาต่อยกูรัวๆเลย เฮ้ย โอ้ดูดูมันสวงดูมันหวดดิเฮียบบบบบบเลยไอ้มันกูยิงมันไม่เข้าเลยเฮ้ย ไม่ damage กูแม่งเท่าเดิมเลยไม่ได้เท่าแบบตัวปกติเลยไม่ได้แบบมีอะไรผิดแปลกเลยแค่แปลกขึ้นมาก็แค่แบบยิงระยะประชิดเอ้ยยิงแล้วให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามาระยะใกล้อย่างงี้เหรอยิงแล้วเด้งอ่ะโอ้โหดูมันตีดิเฮีย เฮ้ย เดี๋ยวลองลองตีโอ้โหโอ้โหดูซีซีโอ้โห โอ้ถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยแม่งลงมาเป็นฝนเลยเฮ้ยกูไม่ได้เดินเอ้าเอ้า เฮียเลยเนี่ย โอ้โหยังไม่เสร็จอีกเหรออันติยังไม่เสร็จเลยโอ้โหโคตรนาน เฮ้ยอะไรวะน่า เฮ้ยแต่โลกมีมีอันติต้านฐานะอยู่อาจจะอาจจะไหวหรือเปล่าวะเดี๋ยวต้องรอดู เดี๋ยวเวลสี่ละ เดี๋ยวเราดูว่าต้านฐานะแล้วก็ไปยิงไง เอ้แต่ damage มันไม่แรงอ่ะไอ้เหี้ย damage โหลไม่แรงเฮ้ยโหนี่ไงยิงแล้ว warp มาหา ยิงเลยแบบอยู่อยู่เลยประชิดจะได้ใกล้ๆไอ้ไม่กูยิงไม่เข้าเลยเลือดไม่ลดเลยวะเฮ้ยโอ้โหมัน ulti อะ เฮ้ยกูไม่ได้เดินเฮ้ยโอ้โหโหกูตายกูตาย เฮ้ยกูไม่ได้เดินกูไม่ได้เดินจริงกันเนี่ยโอ้โห ไอ้เหี้ยสู้ไงวะ ของมันก็ไม่ค่อยมีโอ้โหป้อมแม่งแตกหมดละ เฮ้ย มากูมีอันติ โอ้โหยิงไม่เข้าเลยไอ้เหี้ยแม่งคือวันเราต้องรีบ burst มันอะไอ ตัวนั้นอะ ไอตัวยิปเน็ตอะโอ้โหดูดิไอ้เหี้ยไม่ได้เดินแล้วโลกคือแบบมัน burst มัน burst ได้แบบว่าคือมันไม่ตายอะ แล้วคือแม่งไอ้ยิปเน็ตเวลามัน ulti โดนมันเพิ่มเลือด เพิ่มเลือดขึ้นเรื่อยๆด้วยนะทุกคน โอ้โห สู้ไงวะนี่ โอ้โอ้โอ้ดูมันซอยป้อมกูเกือบแตกเลย มาดิกูมี ulti อืม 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 อืมกูยิงไม่เข้าเลย เฮ้ย โอ้หนี โอ้ โอ้โอ้ยโหแล้วเราเราเดินช้าได้เหรอเนี่ย โอ้โคตรหนืดเลยดูดิเฮ้ยเฮ้ย แต่เลยโอ้เกือบตาย เฮ้ย โอ้ยโอ้โห มาดิ มาดิ มาดิมาไอ้เหี้ยแล้วกูยิงไม่เข้าโอ้โหแล้วมันตีอีกอะ โอ้ไม่รอด ปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดโอ้โห แม่งเอ้ย อยากลองเล่นบ้างอะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเฮ้ย ไม่ได้ไปไหนอะกู โอ้ไม่ได้เดินไม่ได้โอ้ยเฮียปิงเลย ไอ้โอ้โหปิง โอ้ โอ้ โอ้ปิง โอ้ปิงสองร้อย อ๋อ เฮียเอ้ยอยากลองเล่นบ้างอะ โอเคนะครับผมแน่ผมมาลองเล่นยิปเน็ตบ้างนะครับผมเมื่อกี้แม่งปิงนะครับผมเล่นไม่ได้เลยนะครับผมนะน่าจะแบบเป็นที่อาติของยิปเน็ตแหละนะครับผมนะเพราะว่ามันเอฟเฟกต์มันอลังการดูดิดูมันตีรัวๆโอ้โหเหี้ยแบบซอยบุบบับบุบบับบุบบับเลย ฝั่งนู้นเขาเลือกดาซี่มาเฮียแม่งเลือกตัวแบบชนะทางมาอีกอะไอ้เฮีย กูสู้ไงเนี่ย เดี๋ยวลองดูลองดูเผื่อไหว มาดิกูพร้อมบวกแล้วมา โอ้ โอ้โคตรแรงไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง ไปไม่ถึงตัวเลย โอ้นอกทอยแบบด่วนๆแล้วไอ้เหี้ยมันโอ้โหเนี่ยมันเรียกตัวชนะทางกูไปอีกไอ้แม่งเอ้ย ขอฟาร์มก่อนแล้วกันขอฟาร์มเวลสี่ก่อนเจอกู โอ้ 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 เฮียชุดเดียวล่วง นอกทอยแบบด่วนๆเลย มาดิ เฮียซอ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 ยไอสัตว์อืม มาดิ มาดิแล้วกูก็ตีไงอืมมาดิ นี่ฮะสภาพ เห็นเปล่าโอ้โหเนี่ยมันเลือกดาซี่มาเฮียมัน skill หนึ่งหนีได้ มาดิหนีแล้วไงกูตามกูตามกูตาม เออเรียบร้อยตายไอ้สัตว์ แม่งเลือกตัวชนะทางมา โอ้ดูตีบ้านบุบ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 โอ้โหซอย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  เฮียโคตรเฮียเลย ซอยซอยซอย ฟาร์ม ขอฟาร์มเอาทอยก่อนละกันนะทุกคน มันอาจจะกันได้นิดนึงก็ละเออ เฮ้ย หวัดดี โอ้โหเฮียชุดเดียวกูกับตายเลย ulti เลยละกัน นี่ ulti เพิ่มเลือด โอ้โหดูมัน skill หนึ่งหนีรัวๆเลยดูดิ โอ้ยมาแล้ว skill กูใกล้หมดมันมาเลย เฮ้ยไอ้เฮียแม่งหนีไอ้สัตว์ อ๋อโอ้โห ไม่ไหววะ ไอ้สัตว์แล้วกู ulti ละกันนี่ไม่ต้องอะไรมากอืม โอ้ในคอมมาครับยากเออเออเออไปไหนไปไหนไปไหน โอ้ดูมัน skill หนึ่งหนี โอ้ skill หนึ่งหนีกะ หนีแล้วไงกูหวดตีปกติก็ได้วะไอสัตว์ กูตีปกติเกือบตายเฮีย โอ้แล้ว creep lane มันถึกจากว่า creep buff ดันบ้านเลยละกัน โอ้ซอยซอย อืมซอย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  เฮ้ยโอ้มาบวกเหรอบวกโอ้ยเฮียมัน combo กูเกือบตายสัสเฮ้ย ulti กูจะมาแล้ว เออ มาดิ โอ้โหแม่งหนี ไอ้เหี้ยแม่งหนีสุดขอบแบบโอ้โหตามกูตามโอ้แม่งสุดระยะ เฮียแม่งเหลี่ยมไอ้สัตว์เลยแม่ง skill หนี อ๋อเรียบร้อย ping โอ้โห ping เงี้ยเนี่ยคือเวลายิปเน็ตมันเล่นไปเรื่อยแล้วคือมันเอฟเฟกต์มันอลังการเกิน ulti มันอะ มัน lag เลยเออมันดู ping ดิ ping เริ่มหายแล้วเห็นปะเวลาไม่ได้ใช้ ulti ก็ ping ก็เริ่มหายฮะเวลาใช้ ulti อีกทีก็ ping ขึ้นเลย ping เก้าสิบละเริ่มหายละ แล้วกูก็เปิด ulti ย้ำอีกทีไง ไอ้ที่ ping มาคิวข้ามมันให้ได้ก่อน ไปไหนโอ้โอ้โอ้แหลกละแหลกละเอาเอาโอ้โอ้โอ้ขึ้นแดงละ ping สองร้อยโอ้โหกูว่าแล้วเนี่ยโอ้ไม่ไหววะ <laughs> เล่นแล้วปิงอ่ะ อันติมันอ่ะโอ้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 บังคับไม่ได้บังคับไม่อยู่ โอ้โอ้เออ <laughs> โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนกันละกันนะฮะการสำหรับกิฟต์เต็ดนะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะโกงกันหรือเปล่าฮะดูดิปิงเลยเฮ้ยโอเคฮะบายผม